เอาเว้าถึงน้องเจนนี่นะสาธิต เออเป็นไง
น้องนี่ผม
โอ้แต่งตัวรอเนาะมันนี่เนาะมึงโอ้ยมาทาน ฝนตกตกเออยืนที่สาธิตโอ้ยยืนพี่น้องของมึงเนี่ย โอ้ยซุปเปอร์สตาร์ เออ อันที่ใส่สุดที่บ่เป็นหยังเด้อพี่น้อง บ่มีสุดใส่แล้ว <laughs> มันบ่ได้ซัก เออมึงเออ มีหยังความในใจมันบ่สิเว้าถึงน้องเจนนี่มันบ่
ครับ
อ่าพี่น้องครับความในใจที่สาธิต เอ่อสิมีฟังหยังฝากถึงน้องเจนนี่โอ้นั่งก่อนสาธิตนั่งก่อนมึงรอเถอะวะ
กินหอดกินหอดกินหอด
เออนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเออโอ้ยมาทานนี่ดิ
กินหอดกินหอด
เอ อของแท้เขาของแท้เขา
เนี่ย
ส่งแหมมึงใส่ส่งว่าเป็นบอดี้สแลมเลยปะที่นี่ โอ้ยคักหลาย <laughs> เสือว่าเป็นโปเตโต้โอ้สาธิตมึง กินข้าวแรงเหรอสาธิต
บ่
ฮะ
บ่
เดี๋ยวนี้กระเพาะหมู
กำลังนี่กินนี่ละ
ฮะ
กำลังนี่กินนี่ละ
เห็นบ่
เออ
อ่า <laughs> เออเอาเอาถึงน้องเจนนี่นะสาธิต เออเป็นไง
น้องกินนี่ผมหมก
<laughs> น้องเจนนี่เลย
น้องกินนี่ผมหมก
โอ้ที่เด็ดวะที่เด็ดวะ
เด็ด
ฮะ
เด็ด
เบิร์ดไลน์มาเลยนะหมดนั่น
เว้ยมันมันดีบ้านนะ
เบิร์ดสี่พันมันวะเออ
มันดีบ้านกว่านะ
ฮะ
มันดีบ้านกว่า
เบิร์ดสี่พันกว่าเห็นเห็นยังเนี่ยสี่พันกว่านี่
เรา เราซีนะ
ฮะ
เราซีนะ
กูบ่เชื่อมึงหรอกมึงตัวตัวกูหลายฝากมึงเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
บ่เชื่อ
โอ้
ไม่ต้องเชื่อ
เออคือทอดน้องเจนนี่มันว่าตอนนี้
เลย เออ
ฮะ
ครับ
เออ สภาพแบบนี้ครับนี่ลูกพี่ไปสี่วัดสี่พันมาเลยเนาะกูจะมัน กูเงินมึงขัก ผ่ามึงเอ้ย อ๋อ อาทาน อ่า อาทาน อันกินเราเราบ่นี่มึงคือนางเซ่แท้
บ่
ฮะ
บ่
ย่างมันวะ
กินเขามัน
กินเขาก่อน เออเดี๋ยวเขาเขาแต่งว่าเขาไม่กิน
ลูกพี่
ฮะ
เอาเงินมันดีเราอยู่เนี่ย
กูนี่กูจัดให้มึงเลยยุ่งในอ่ะ
บ่พอ
เอ้ยบ่พ่อเอาคอยไม่มึงเบิดถอบอกผ้ามึงเลย เออกูน่ะ บักร้ายหนึ่ง อืมมึงเอาอยู่บ่นี่ เอาเอานี่ ปั๊บน่ะเห็นบ่กูเบิ่งเห็นน้อยเดียวนะเออ สวยดีเลยนี่ครับมนุษย์ซัวเลยครับนี่ของแท้เขาเลยนี่
มันเรื่องกับผมเนี่ย
เออ <laughs> มือเศร้ามึงล็อกข้อกูเจ็บแอวเลยคุยเอ้ย มึงล็อกข้อกูแห้งเลย
โอ้ยมันมากันหมอหรอกว่า
เออ มึงนี่ก็ซัวซัวเลยครับ
เพื่อความสมจริง
นี่บักคักมียังไงอยู่นี่ ฝนก็ตกบ่เศร้าเลยพี่น้องเอ้ยพายุครับจังไดก็ขอให้พายุผ่านพ้นโดยเร็วพี่น้องเฮาได้รับอุทกภัยหลายผมก็ได้โอนเงินไปซอยแล้วล่ะครับแต่ก็บ่ได้ออกลงฟงลงเฟซนะครับอ่าบางอย่างก็อยาก เฮ็ดด้วยใจนะครับเนาะโอนเงินไปให้น้องนุ่งทางพุ่นได้ซื้อของไปบริจาคเขา
ไอ
อ่าบ่มีเวลาไปเลยครับอ่าเดิน
ไอ ไอ ไอเจ้า
ปิด เวียกหลาย
เจ้า
อืม
เอากองวันนี้เอาเอาเอากองวันนี้
นะ
เอากองวันนี้ก่อนสิ
มึงถ่ายไผ
มันมาเจ้า
มึงบ่มึงต้องถ่ายกูกูบ่อยากออกกล้องเออ
ไอ้ เจ้าใจเดือ
นี่นะ เออแต่งตัวรอเลยมันทานนี่ มื้อนี้มึงจะไปหาน้องเจนนี่อีกนี่
ไม่ อันนี้มาละ
อาทิตย์หน้าเนาะ
อันนี้มา
เอ้ย แต่มื้อนี้มึงแต่งตัวรออีดีเลยแต่กูเพิ่งฮู้เลยว่าที่แต่งตัวรอนี่ย้อนมึงบ่บ่มีสุดที่ใส่คุ้ยบ่ซัก
จากนี้ฝนตก
ฮะ
ฝนตก ด่ากระดาว่าแห้ง
เออฝนมันตกตากระตากว่าแห้งกันเนาะ
เออ
เลยแต่งตัวรอแต่งตัวรอนางแดงเราก็ลูกพี่นี่บ่ โอ้ย เอาส่งกำลังใจให้พี่น้องเฮาในสาธิตอ่าจังได๋ก็ภาวะสังบ้านเมืองน้ำท่วมนั่นนี่ก็อยากเอารอยยิ้มส่งไปให้พี่น้องเฮา
ครับ
อ่าขอให้พี่น้องเฮาผ่านพ้นประสบอุทกภัยโดยเร็ว
น้อยเดียว
มีหยังให้ทีมงานพวกผมไปซอยได้เพื่อเสริมสร้างผ่อนคลายตอนซับน้ำตาพวกผมก็สิไปสร้างความม่วนให้ว่าซั่น
ครับ
อ่าครับพวกผมครับก็ขอส่งกำลังใจให้พี่น้องนะครับบ่แม่นหยังดอกครับหน้าผมก็น้ำท่วมครับฝนตกบ่เซาเลยนะครับอ่าสิทิ่มไปก็ทิ่มบ่ได้ครับตอนนี้ทงหน้าผมก็น้ำท่วมฝนตกยังบ่เซาเลยครับเบิดมือเบิดเว้นตลอดครับ อ่าครับผมกับพี่น้องครับขอเป็นกำลังใจพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับเนาะ
ครับ
อ่าสาธิตตายต่ำนะครับ ซึ่งมีผู้สาวอยู่ห่มบกครับ
สวัสดีครับ
เออเยอะอ่าคนละเจนนี่นะครับเด้อคนละเจนนี่เด้อเจนนี่นี่ผู้สาวของสาธิตครับ <laughs> เออ ทีมไทยครับผมนะสาธิต
หาจะมาคน หาจะมาคนหน้าตาดี
อ่า
ชาตินี้
อ่า
เขาคงไม่ได้เบอร์สีกันเนาะ
โอ้ยบอกผากมึงเอ้ย
แจ๋ว
โอเคครับขอทุกท่านพบแต่ความสุขครับกรุณาคอมเมนต์ในสุภาพนะครับเป็นกำลังใจทุกท่านทั่วประเทศไทยครับสวัสดีครับจากใจทีมงานจอห์นนี่จ๊วดครับสวัสดีครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ